วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทางเลือกใหม่ของพลังงานสะอาด นอกจากพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ยังมีพลังงานแบตเตอรี่ บี อี วี Battery Electronic Vehicle ที่ใช้ขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก็มีบางประเทศรวมถึงประเทศไทย ได้เริ่มหน้าโปรเจกต์รถยนต์ไฮโดรเจนหรือว่า เอฟ ซี อี วี Fuel Cell Electronic รถยนต์ไฮโดรเจนมีจุดเด่นอย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้เราแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ โดยจำแนก จากชนิดของพลังงาน แล้วก็วิธีในการผลิตไฮโดรเจนนะครับ ได้แก่อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือไฮโดรเจนสีเทานะครับ หรือว่า grey hydrogen นะครับ ได้จากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ เช่นก๊าซธรรมชาติ หรือว่าถ่านหินนะครับ คิดเป็นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโลกปัจจุบันนะครับ และก็ไม่ถือเป็นเชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นอากาศอยู่ครับ ไฮโดรเจนอันที่สองนะครับ หรือว่าไฮโดรเจนสีน้ำเงินนะครับ blue hydrogen เป็นการดักจับและการเก็บคาร์บอนแทนที่จะปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ เป็นทางเลือกที่สะอาดกว่าไฮโดรเจนสีเทาครับ แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันที่สามนะครับคือไฮโดรเจนสีเขียวครับ หรือว่า green hydrogen นะครับ ผลิตขึ้นโดยใช้พลังงานไฟฟ้า จากแหล่งพลังงานสะอาดนะครับ เช่นลมหรือว่าแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับ เราเรียกวิธีการนี้ว่าอิเล็กโทรไลซิสนะครับ เป็นกระบวนการผลิตที่มีราคาแพงมากกว่า แต่ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการผลิตไฮโดรเจนสีเทาและสีน้ำเงินนะครับ เมื่อรู้ที่มาที่ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์จพลังงานของจริงกันเลยนะครับ พร้อมกับรถยนต์ไฮโดรเจนสองคันนะครับ ที่มีแค่สองคันภายในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ครับผมว่าพามาดูนอกสถานีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีไฮโดรเจนแห่งแรกของประเทศไทย ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งสถานีนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือของห้าบริษัทได้แก่ พี ที โอ อาร์ Toyota บี ไอ จี นะครับ ซึ่งสถานีนี้นะครับก็จัดตั้งเพื่อเป็นต้นแบบนะครับหรือว่าเป็น prototype สำหรับการขนส่งการลำเลียงรวมถึงการจ่ายไฮโดรเจนด้วยเดี๋ยวเราจะพากันไปดูตรงหัวจ่ายสำหรับหัวจ่ายไฮโดรเจนนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งหัวจ่ายไฮโดรเจนนะครับก็จะแบ่งกันอยู่สองแบบนะครับ คือแบ่งตามแรงดัน หัวนี้รองรับแรงดันที่ เจ็ดร้อย บาร์นะครับ ส่วนอีกหัวหนึ่งรองรับแรงดันที่ สามร้อยห้าสิบ บาร์ ซึ่งก็แล้วแต่ประเภทของรถครับ เจ็ดร้อย บาร์คือใช้กับรถทั่วไปครับ เช่น Toyota Mirai คันนี้นะครับ ส่วน สามร้อยห้าสิบ บาร์ก็ใช้กับพวกรถขนส่งรถบัสอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของหัวจ่ายตัวนี้นะครับ คือรอบๆก็จะมีอินฟราเรดนะครับไปคุยกับรถยนต์นะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ต้องใช้ไฮโดรเจนเท่าไหร่นะครับ ต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวจ่ายที่น่าสนใจมากครับ สำหรับระยะเวลาการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับใช้เวลา ห้า นาทีครับสำหรับการเติมเต็มถังนะครับ Toyota Mirai คันนี้นะครับก็มีความจุถังอยู่ที่ ห้าจุดหก กิโลนะครับสำหรับการเติมไฮโดรเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้าก็อาจจะใช้เวลาชาร์จที่นานหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการใช้รถยนต์ไฮโดรเจนครับก็ดีที่ระยะเวลาในการเติมเชื้อเพลิงนะครับมันเร็วมากๆครับ และ Toyota Mirai ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถต้นแบบนะครับ หรือว่าการทำเป็น Airport Limousine นะครับ ซึ่งมีอยู่แค่สองคันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้สถานีนี้ชาร์จนะครับที่อำเภอบางละมุงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในรถกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Mirai แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าขนาดตัวถังของไฮโดรเจนเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก กิโลกรัมครับเขาวิ่งในระยะทางเนี่ยถ้าเกิดไฮโดรเจนเต็มถังอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยสิบ กิโลเมตรนะและระยะเวลาในการเติมไฮโดรเจนก็สั้นมากๆนะครับ เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราจะรู้ให้ดูกันนะครับว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภายในของ Toyota Mirai คันนี้นะครับต้องบอกว่าชอบเลยนะครับเพราะว่าดูทันสมัยมากๆครับใช้แบบตัวผ้าตัวเบาะที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัดลวดลายที่เป็นสีทองแดงนะครับรวมถึงคอนโซลต่างๆนะครับอันนี้ก็ดูแปลกใหม่จากตัว Toyota เลยที่ผมเคยนั่งมานะครับในตรงหน้าจอตรงกลางนะครับก็มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้เรามีพลังงานขับเคลื่อนไฮโดรเจนในกี่กิโลนะครับเนี่ยโลเก้ข้างหน้านะครับก็บอกว่าเหลืออีก สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะอย่างตัวปุ่มข้างนะครับก็จะเป็นปุ่ม เอช ทู นะครับ อันนี้เป็นกิมมิคของ Toyota Mirai คันนี้เลยนะครับ เพราะว่ารถยนต์คันนี้นะครับก็ทำงานด้วยพลังงานไฮโดรเจนก็ต้องมี by product ออกมาครับ ก็คือการกดปุ่มนี้ก็คือการเทน้ำทิ้งนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอเราเติมไฮโดรเจนเนี่ยก็คือจะมีการดึงออกซิเจนจากภายนอกเข้ามาทำให้รวมตัวกันกับก๊าซไฮโดรเจนที่มีอยู่เพื่อแปลเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วที่รวมกันตรงนั้นก็คือน้ำที่เรากดออกมาผ่านปุ่มตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกของ Toyota Mirai คันนี้กันนะครับ และนี่ครับก็คือหน้าตาของจุดเติมไฮโดรเจนนะครับของ Toyota Mirai นะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับหลักคือเราจะเอาหัวจ่ายไฮโดรเจนนะครับ เข้ามาเสียบเข้าไว้ตรงนี้ครับเป็นอินฟราเรดนะครับ ไว้คุยกับรถว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องเติมเท่าไหร่บ้างนะครับ ผมขอสรุปจุดเด่นของรถยนต์ไฮโดรเจนสั้นๆให้ฟังกันก่อนนะครับ ข้อแรกนะครับรถยนต์ไฮโดรเจนนี้จะไม่ปล่อยไอเสียนะครับ หรือว่า Zero Emission นะครับ เพราะว่าใช้ไฮโดรเจนนะครับ เมื่อผสมกันกับออกซิเจนเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ แล้วผลิตกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ ส่งต่อไปยังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับในการขับเคลื่อนตัวรถนะครับ ซึ่งทำให้สิ่งที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ไอเสียนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำต่างหากนะครับข้อต่อไปนะครับ การทำการทำการนิ่งเงียบไร้เสียงรบกวนอื่นนะครับรถยนต์ไฮโดรเจนนี้นะครับ อาศัยถังเก็บไฮโดรเจนนะครับในการทำปฏิกิริยาครับเมื่อไม่มีเครื่องยนต์ทำงานจะไม่มีเสียงมารบกวนตลอดการเดินทางนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เติมพลังงานไวกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่าง Toyota Mirai นะครับ ใช้เวลาในการเติมพลังงานประมาณ ห้า นาทีนะ เท่านั้นนะครับ ก็สามารถขี่ได้ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ควรพูดถึงข้อจำกัดของเทคโนโลยีไฮโดรเจนด้วยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือต้นทุนสูงกว่าแบตเตอรี่นะครับ แม้ไฮโดรเจนนะครับจะเป็นธาตุที่มีมากที่สุดในโลกนะครับ แต่ก็มีขั้นตอนในการผลิตที่ซับซ้อนแล้วก็ต้นทุนที่สูงครับ ข้อต่อไปนะครับไฮโดรเจนเนี่ยเป็นก๊าซที่อันตรายนะครับ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือการจัดเก็บครับเพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นก๊าซอันตรายระเบิดได้ง่าย ดังเช่นที่เคยเกิดเหตุการณ์ที่สถานที่เติมไฮโดรเจนระเบิดมาแล้วนะครับ ที่ประเทศนอร์เวย์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับจำนวนสถานที่เติมพลังงานเนี่ยจะมีน้อยนะครับ ประเทศที่มีสถานีเติมไฮโดรเจนอันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับมี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สาขานะครับ แล้วก็ประเทศเกาหลีมี หนึ่งร้อยสิบสอง สาขานะครับ ข้อต่อไปนะครับ รถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยรักโลกจริงหรือเปล่าครับ แม้รถยนต์ไฮโดรเจนนะครับจะไม่ได้ปล่อยไอเสียออกมาครับ แต่ก็ยังคงสร้างไอเสียขึ้นมาที่ไหนสักแห่งไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งตั้งแต่กระบวนการผลิตไฮโดรเจน หรือว่าโรงงานไฟฟ้าก็ตามนะครับ ทั้งนี้พลังงานไฮโดรเจนนะครับก็เป็นอีกทางเลือกที่อยู่ในอุตสาหกรรมไทยมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ต้องให้เวลาพัฒนาต่อไปนะครับ โดยเฉพาะสถานีเติมไฮโดรเจนแห่งแรกของไทยครับที่ต้องใช้เวลาทดสอบกันหนึ่งสองปีครับจะรู้ว่าไทยเนี่ยคนไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ สรุปเลยนะครับ พลังงานไฮโดรเจนนะครับก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนะครับในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็มีการใช้พลังงานนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งพลังงานไฮโดรเจนนี้ก็จะเหมาะกับรถยนต์ที่เป็นรถขนส่งรถบัสรถสาธารณะอย่างนี้มากกว่าครับ รถส่วนบุคคลนะครับก็อาจสามารถใช้ได้นะครับ แต่อาจเหมาะกับเดินทางไกลๆ ซึ่งผมก็มองว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมกันครับ ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจรถ Toyota Mirai คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านบาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อบริษัท Toyota Motor แห่งประเทศไทยได้นะครับ และขอขอบคุณเนื้อหาสาระดีๆจากช่องแบร์ไตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ